พี่น้องเอ้ย เขาบอกเอาไว้ว่า ฝนมักตกในวันที่เฮาบ่ได้เอากังห่มมานำพี่น้อง มักตกดีดียามใดที่ลืมกางร่มนี่ก็เลยแม่นบ่ ปัญหาคือกัน มันมักจะเกิดขึ้นในวันที่เฮาบ่มีความพร้อมแม่นบ่พี่น้อง คันบ่มีความพร้อมนี่ปัญหามักเกิดขึ้นตลอด โอ้ย บ่ว่าสิเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงินนี่นะมันสำคัญนี่แหละครับ พี่น้องครับ คันบ่มีความพร้อมนี่ปัญหาเรื่องเงินนี่เกิดขึ้นตลอดบ่ว่าไผก็ตาม โดยเฉพาะกับผมนี่แหละผู้ขานี่แหละเออยามใดบ่มีความเพียบพร้อมนี่ปัญหาการเงินนี่มักเกิดขึ้นตลอดโลดโอ้ย ปัญหาความรักก็คือกัน มันเกิดขึ้นในตอนที่หัวใจเฮาบ่พร้อมแม่นบ่พี่น้องบ่พร้อมที่จะเจ็บนั่นนะวุ้นเลีย โอ้ยปัญหาเนาะคนเฮาเนาะมีปัญหาทุกผู้ทุกคนแหละบ่ว่าไผก็ตาม คนจนก็มีปัญหา คนรวยก็มีปัญหา แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาจั่งสิฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ครับพี่น้องครับ แน่นอน ต้องมีความอดทนพี่น้อง ความอดทน ความอดกลั้น และที่สำคัญต้องมีสติ สติในการแก้ปัญหาต่างๆ ครับพี่น้องแม่นบ่ ทุกคนล่ะ ทุกผู้ทุกคนน่ะล่ะนะฮะต้องมีสติในการแก้ไขปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องใช้สติ ค่อยๆแก้ปัญหา ค่อยๆหาต้นตอของปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นอิหยังด้วยเหตุผลจั่งใดแหน่จั่งซี้เราก็ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ ค่อยๆทำครับพี่น้องครับ ทุกปัญหา ผมเชื่อว่ามันต้องมีทางออกครับพี่น้องครับ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ไม่มีชีวิตไหนที่ไม่เกิดปัญหา ไม่มีใครที่ไม่เกิดปัญหา ทุกคนมีปัญหากันทั้งนั้น บ่ว่าสิเป็นปัญหาเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก ปัญหาการทำงานนี่คือกันครับพี่น้องครับ ทุกคนก็ต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา มันบ่มีชีวิตใดดอกพี่น้อง ที่จะราบรื่นไปซะทุกอย่าง บ่มีชีวิตใดที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีขวากหนามตลอด มันมีปัญหาตลอด เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นะสิเฮ็ดหยังก็ขอให้มีสติสตังค์ อ่า มีสตินำนะฮะ มีสตังค์นำก็ดีแม่นบ่ แต่ว่าช่วงนี้ผู้ขาขาดสตังค์ซะเหลือเกิน น่าเห็นบ่น่ะ การขาดสตังค์เนี่ยมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิมีสตังค์ล่ะพี่น้อง ก็ต้องหาตัวแม่นบ่ <laughs> ว่าซั่น เป็นกำลังใจให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนทุกสาขาทุกอาชีพเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกค่อยๆค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้กันไปครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดทุกปุ่ม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย